มาเปิดหน้างานใหม่กันครับผม วันนี้เราอยู่กันที่บางบอนห้านะครับ เรามาแก้ระบบถังนะครับรอบบ้านนี้คือบ้านใหม่นะครับ ครับ บ้านใหม่ก็เล็กสวยๆเลยนะครับ อันนี้เรามาแก้ระบบนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือกดชักโครกและก็น้ำเกิดการรั่วซึม และก็ไหลไปข้างบ้านนะครับ เบื้องต้นผมมาดูก็คือนี่อย่างที่เห็นเลยนะครับ ต้นไทรเกาหลีนะครับ มันชอนชัยลงไปนะครับ และก็ไปบีบตัวท่อน้ำทิ้งที่เป็นท่อใยหินแตกหมดเลยนะครับ ทั้งเส้นนะครับ และก็ระดับของท่อน้ำทิ้งของเขาตอนนี้หลังบ้านต่ำกว่าหน้าบ้านแล้ว เพราะว่าตัวหลังบ้านมันทรุดลงไปเยอะครับ พื้นดินที่เราเหยียบอยู่เนี่ยมันทรุดลงไปเยอะทำให้กดตัวท่อใยหินลงไปด้วยนะครับ เราก็เลยมาขุดใหม่เห็นไหมครับรากเนี่ยมันชอนชัยลงไปในท่ออย่างนี้ทำให้ท่อมันแตก ตอนนี้อันนี้คือหน้าบ้านครับเนี่ยมันไหลลงไปหลังบ้านครับทำให้น้ำไปกองอยู่ตรงหลังบ้านแล้วก็ไหลลงไปข้างบ้านแบบนี้นะครับ ไหลลงไปข้างบ้านนะครับ รวมถึงถังบำบัดด้วยนะครับ ถังบำบัดนี่มันเจาะแตกหมดเลยนะครับไอ้ไทรเกาหลีเนี่ยครับ นี่ผมเริ่มถอนออกครับไทรเกาหลีเป็นร้อยๆต้นนะ วันนี้เราจะใส่เป็น พี วี ซี แปด นิ้วนะครับ หนา แปดจุดห้า นะครับ แบบบานหัวนะครับ บานหัวนะครับ แบบบานหัวนะครับ อันนี้เราก็กำลังขุดถังใหม่นะครับ ต่อระบบให้เขาใหม่นะครับ เพราะว่าของเก่ามันต่ำเห็นไหมครับ เขาไม่ได้แขวน hanger ไว้ มันทำให้หลุดจากคานคอดินไป สามสิบ เซนนะครับ
ลุงเปิดที่ฉีก
นี่หลุดไปเยอะเลยนะครับ
นู่นน่ะที่ฉีก
นี่แล้วดูการใส่งอ เก้าสิบ แล้วมันลาดชันนะครับ มันทำให้ข้อต่อต่างๆ ฉีก มันดึงฉีกเลยนะครับ
มือคุยมือ
เนี่ยเออผมให้ดู เห็นครับ มันดึงข้อต่อฉีกหมดเลยนะครับ
แล้วลากเข้าอ่ะ
เห็นครับ แล้วไทรเกาหลีเห็นไหมครับ ไทรเกาหลีมันช้อนใช้กลับขึ้นไปที่ห้องน้ำนะครับทำให้ห้องน้ำเกิดการรั่วซึมนะครับ แล้วก็กลิ่นมหาศาลมากที่ขึ้นไปบนบ้านเขานะครับ เราก็จะขุดใหม่ต่อระบบใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ สี่สิบห้า หมดเลยทุกตัวนะครับ เนี่ย ตัวนี้ครับ อันนี้คือตำแหน่งของตัวถัง ต่อไปก็แนวท่อนะครับ นี่ เราถอนไทรเกาหลีออกไปแล้ว อันนี้คือท่อน้ำทิ้งเห็นไหมครับ ไทรเกาหลีมันเข้าไปแล้วมันชอนชัยนะครับทำให้ซึมเข้าไปข้างบ้านแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราใส่ พี วี ซี แบบหัวสวมสนิทสนิทเลยครับ แล้วก็วิ่งไปเลย เห็นไหมครับ ท่อน้ำทิ้งเขาต่ำมากๆนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นใหม่หมดเลยครับ รอบบ้านทั้งหลัง เดี๋ยวผมพาไปดูตัวถังบำบัดหลังบ้านหน่อยครับ นี่ถังบำบัดหลังบ้าน ถังเป็นของดอสนะครับ แต่ดูครับ ระบบลงมาแบบนี้ แล้วก็ไปลงเข้าถังแบบนี้เห็นไหมครับ ตัวเฟกหายไปไหนก็ไม่รู้แล้ว เฟกหาไม่เจอเลยครับ หลังนี้ นี่เราต้องต่อใหม่เห็นไหมครับ ถังเนี่ยเขาทรุดตัวลงไปต่ำ ต่ำกว่าระดับไปเยอะมากมากครับ เพราะมันมันทรุดลงไปแบบสี่ห้าสิบเซนนะครับ ดิน และไม่ทรุดก็แปลกครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ พื้นเนี่ยครับ เขาเทคอถังเนี่ย หนาประมาณสามสิบ แปดสิบคูณแปดสิบนะครับ ทับอยู่บนถังทำให้มันกดตัวถังตัวนี้ถังเลยแตกไปแล้วนะครับ อันนี้คือถังแตกไปแล้วครับ พอถังเขาแตกใช่ไหมครับ น้ำทั้งหมดก็เลยลงมาที่ ถนนนะครับ นี่ครับ น้ำมันจะซึมตามเห็นไหมครับ น้ำมันซึมตามข้างกำแพงนะครับ น้ำจากบ้านเขาก็ซึมเข้าไป แต่เขาก็เจ้าของบ้านก็ รับผิดชอบสังคมนะครับ น้ำจากบ้านเขาซึมออกเขาก็เลือกที่จะทำใหม่หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถังมันแตกนี่ อันนี้ก็คือแนวท่อนะครับ ผมขุดท่อทั้งหมดร้อยเมตรนะครับ รอบบ้านเลยครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลย เดี๋ยวไทรเกาหลีเราก็จะมาถอนตัวนี้ออกเรื่อยๆนะครับ เนี่ยดูไทรเกาหลีสูงสองเมตรนะครับ ถอนออกหมดนะครับ เพราะว่าไทรเกาหลีนี่มันร้ายนะครับ ตรงไหนที่มันมีน้ำตรงไหนที่มันชอนไทรไปได้หมดครับราก นะมันน้ำมันลงไปครับเนี่ยน้ำมันลงไปที่ข้างบ้านหมดเลย ไทรเกาหลีเนี่ยมันร้ายนะครับถ้าใครทำระบบท่อใยหินนะครับพยายามอย่าปลูกไทรเกาหลีนะครับ ให้มันเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับไทรเกาหลีอ่ะ เพราะว่าอย่างที่เห็นเลยครับปัญหามันเยอะมากกว่านี่ผมพามาดูบ่อ และมันลึกมากๆครับ
เออดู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 รากไทรอ่ะ
เห็นครับไทรเกาหลีนี่อยู่ในท่อต่างๆตามระบบต่างๆครับ แล้วดูมันแตกหมดแล้วนะครับมันรับน้ำหนักไม่ได้ด้วยครับ ตัวท่อใยหินมันรับน้ำหนักไม่ได้แต่ถ้า พี วี ซี แปดนิ้วแปดจุดห้านี่รับน้ำหนักได้สบายครับเกิดถ้าเกิดดินมันเกิดการทรุดตัวรับน้ำหนักได้สบายครับ แล้วดู
ซึมไปบ้าง
เดี๋ยวดู น้ำซึมไปข้างบ้านหมดนะครับ
นู่นตรงนู้นนะซึมซึมเยอะตรงนู้น
เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าเราจะแก้ระบบยังไงเสร็จนะครับแต่เจ้าของบ้านบอกอยากวันเดียวให้เสร็จนะครับแต่ผมคิดว่านี่โอกาสเสร็จนี่จะน้อยมากครับถ้าเสร็จก็ ลูกน้องผมคงจะล้าแล้วก็เพลียมากๆครับ นี่แล้วท่อเขาก็ใส่ชั้นห้าแล้วมันแตกหมดเลยครับตามข้อต่อครับ ผมบอกแล้วไทรเกาหลีมันร้ายนะครับ ไทรเกาหลีมันร้ายต้องระวังระวังครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเสร็จกันกี่โมงวันนี้